บอกว่าวันนั้นที่ไปไลฟ์สดมีนิว
อ่า
ปิงเอ้ยปิงไม่ได้ไป <laughs> นิว
ไม่ใช่
ฝน
ฝน
แล้วก็พี่โยฮามากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลเซอร์อ่ะมันเลเซอร์บ่อยๆแล้วจากขนแข็งๆขนยาวๆมันจะเป็นแค่ขนอ่อนๆแล้วช่วงนั้นไม่ได้ไปเลประมาณ2 เดือนเว้ย
แล้วเป็นยังไง
แรม
ก็ขึ้นอีก
มันขึ้นอีกนิดมันขึ้นนิดเดียวแต่มันแค่นิดเดียวมันไม่ได้เยอะ
แล้วมันเจ็บไหม
ฝนก็เวอร์วันนั้นไอ้ฝนโอ้โหอย่างกับนวดขึ้นมาเงี้ยไม่พูดกับตัวเองนี่เราจะไปนี่กันไป THE KLINIQUE นะคะที่สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเขาอยู่ที่ชั้น3นะทุกคนจริงๆใน THE KLINIQUE อ่ะสามารถไปได้แบบทั่วเลยนะเพราะว่าเขามีแบบเยอะมากหลายสาขามากนะคะเคยเลเซอร์กันไหม
ยัง
ไม่เคยเลกันเลยเหรอ
ยัง ไม่เคย
ยัง
เคยแต่โกนอย่างเดียว
คุณหมอคะนี่หนูพาแดนเซอร์เนี่ยมาเลเซอร์ขนเพราะว่าพูดตรงๆเลยปัญหาที่วงคืออะไรรู้ไหมคะเวลาไปเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะที่บ้านหนูหรือว่าโรงแรมคือขนร่วงตลอดงงมาก
หมอเมื่อกี้มันไม่ใช่ขนใครมันไม่รู้ไงแต่ว่าพามาหมดทั้งวงมันก็ไม่ถูกไงคะ
เออ
ขนพวกมึงค่ะแล้วมึงมีขนไหม
ก็มีไงแต่มันก็ไม่รู้ว่าขนใครไง
แต่มึงต้องมาเลเซอร์ค่ะ
ทีจักรแลตัวเองเหม็นนะตัวเองยังไม่นี่เลยนะ
อุ้ยแรงมากคุณหมออันนี้ฟ้องได้เลยนะคะคุณหมอไอ้นี่พูดถึงเรื่อง
เออ
กลิ่นแรงจริงคุณหมอ
ขน อุ้ยเอาไงจะเอาเรื่องขนหรือจะเอาเรื่องอะไร
หมอ หมอไม่ห้ามมวยน่ะเหรอคะ
หมอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหมอว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาทำ Gentle YAG เลเซอร์ขนนะคะ ที่ THE KLINIQUE นะคะ
ได้
ไปเถอะสงสารหมอ
เฮ้ย
ถ้าเรื่องขนคุณต้องมาที่ THE KLINIQUE เพราะว่าเขาเรื่องขนอันดับหนึ่งค่ะคุณเฮ้ยมันเลิศจริงอันนี้เลิศจริงนะคะนี่ดู
นี่ดูนี่
นี่ นี่
นี่
นี่
นี่ดูเปิด
นี่
ได้ไหม